ธรรมแท้ นานาธาตุ อานนท์ กาลวัฏนี้เป็นอย่างไร นี่คือมรรคมีองค์แปด ความขาดสูญในกาลวัฏนี้มีขึ้นในยุคบุรุษใด บุรุษนั้นชื่อว่า เป็นบุรุษคนสุดท้ายแห่งบุรุษทั้งหลาย บัดนี้เราจะขอกล่าวเตือนว่า เธอทั้งหลาย อย่าเป็นบุรุษพวกสุดท้ายของเราเลย สาธุสาธุ วันนี้จะมาแสดงธรรม ในปัจจัย24ตอน อินทริยปัจจัย อินทริยปัจจัย อินทริยปัจจัยคืออินทรีย์นะอินทรีย์ที่เป็นใหญ่ ที่เป็นใหญ่ เฉพาะตนเฉพาะตัวเฉพาะธาตุ มีทั้งรูปและนามนะ มีทั้งรูปและนาม แบ่งออกเป็นรูป7เป็นนาม14และเป็นได้ทั้งรูปและนามอีกหนึ่ง คือความเป็นใหญ่ใน อินทรีย์เนี่ยเป็นอินทรีย์ที่ อยู่ในตัวเราเนี่ยแหละทั้งรูปและนามมันจะเกิดการทำงาน ทำให้ชีวิตของเราเป็นไปในแต่ละวินาทีแต่ละนาทีแต่ละชั่วโมงแต่ละวันเดือนปี จนหมดอายุขัย ของชีวิตหนึ่งของคนที่เกิดมา มาดู อินทรียะที่เป็นรูป อินทรียะ คือมันเป็นปัจจัยต่อ คำว่าอินทรียะเนี่ยอินทรีย์ที่มันเป็นปัจจัยต่อ ทำให้เกิดผล ตัวอินทรีย์เนี่ยมันเป็นเหตุนะเป็นปัจจัยเป็นเหตุ เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะทำให้เกิดผล ผลเนี่ยเรียกว่าปัจจยุบัน ทำให้เกิด ปัจจัยทำให้เกิดปัจจุบัน อินทรีย์รูปตัวแรกก็คือจักขุนทรีย์ จักขุนทรีย์เนี่ย เป็นประสาทตาจักขุนทรีย์เนี่ยเป็นจักขุประสาทตาเป็นประสาทตา ประสาทตาเนี่ยมันจะ ส่งผลให้เราเห็น ให้จิตเห็นเนี่ยเกิดแล้วไม่เห็น เนี่ยส่งผลอย่างนี้ผลของมันตัวปัจจุบันมันคือเห็น เป็นใหญ่ในการเห็น อินทรียปัจจัยคือมีความเป็นใหญ่ ทำให้เกิดการเห็น ตัวต่อมา โสตินทรีย์ โสตินทรีย์ เป็นใหญ่ในการได้ยิน เป็นประสาทนะประสาทหู โสตประสาทะเป็นประสาทหู เมื่อมันเป็นปัจจัยเนี่ยเป็นปัจจัยทำให้จิตที่เป็น โสตวิญญาณเกิด ขึ้นมาก็ได้ยินเสียง ที่กระทบเข้ามา ที่รูปนอกนั่นแหละ ต่อมาก็ตัวที่สามก็คือ ฆานินทรีย์ ฆานินทรีย์เนี่ยคือประสาทจมูก ทำให้ได้กลิ่น ในตรงนี้นะอินทรีย์ตัวนี้ทำให้ได้กลิ่น ต่อมาก็ ชิวหินทรีย์ ชิวหินทรีย์นี่คือประสาทลิ้นชิวหาประสาทะ เมื่อมันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นปัจจัย ทำให้ได้รสนะ ได้รสต่างๆที่เข้าไปในลิ้นเรานั่น รสชาติอาหารต่างๆต่อมาก็ กายินทรีย์ กายินทรีย์เนี่ยเป็น ประสาทกาย ประสาทกายมีทั้งหมดทุกอนูเลยตั้งแต่หัวจรดเท้าเนี่ย เมื่อมีสิ่งใดมากระทบหรือมาปะทะเข้ามาภาษาเข้ามาเนี่ย ก็จะเกิดจิตขึ้นทันทีเลยจิตนั้นก็จะมีความรู้สึกขึ้นมา เป็นโผฏฐัพพารมณ์นะ จะมีความรู้สึกเป็น กายวิญญาณ จิตเหล่านี้ก็จะรู้รูปได้3รูปนะ มีรูปเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหว เย็นร้อนนี่เกิดจาก ธาตุไฟนะที่กระทบเข้ามาสู่ร่างกายเราเนี่ยจะมีเย็นมีร้อน ไปตามลำดับมีระยะของมันมีเล้งของมัน อ่อนแข็งนะก็เป็นธาตุดิน นะที่ร่างกายเราไปสัมผัสไปกระทบ ในส่วนต่างๆก็จะเกิดรู้สึกว่าแข็งหรืออ่อนขึ้นมา ที่เกิดจากปัจจัยที่เป็นธาตุดิน แล้วก็ตึงไหวเกิดจากธาตุลมทำให้เราร่างกายนี้เคลื่อนไหวได้ นะทุกส่วนในร่างกายเรา5นะ6ก็อินทรีย์ อินทรีย์ที่เป็นสภาพเป็นหญิงนะจะมีรูปร่างอ่อนจรอ่อนแอนอ่อนหวานพูดจาเสียงเล็กเสียงเล็ก นุ่มนวล จะมีอินทรีย์อย่างนี้นะเราเห็นปุ๊บเราจะรู้เลยนี่อาการแบบนี้หญิง อินทรีย์แบบนี้คือหญิง แล้วก็ปุริสินทรีย์ ปุริสินทรีย์นี่7ปุริสินทรีย์นี่คือความเป็นชายนะ ความเป็นใหญ่คือความเป็นชายเห็นร่างกายกำยำล่ำแข็งนะเสียงดังฟังชัด นะห้าวหาญดุดันนะเห็นภาวะอย่างนี้ ภาวะอย่างนี้จะปรากฏขึ้น เราเห็นแล้วก็รู้เลยเนี่ยว่าเป็นชาย รูปนะ อินทรีย์ที่เป็นรูปทั้งหมด7 7 อินทรีย์ ก็จะเป็นเวทนินทรีย์นะเวทนินทรีย์เนี่ยมี5มาจากเวทนานะเวทนินทรีย์ อยู่5คือสุขอินทรีย์สุขทางกายเนี่ย แต่เราไม่ได้กระทบสัมผัส ต่างๆคือมันนุ่มมันเย็นมันสบาย อย่างเงี้ย ก็จะเกิดขึ้น เกิดความสุขขึ้นมา สุขทางใจ ใจนั่นเลยก็สุขที่สุขทางกายนั้น มันก็จะเคลื่อนไปสุขที่ใจนั่นแหละ มันสุขที่กายก่อน เพราะว่าที่กายมันก็มีจิต จิตเกิดอยู่ทั้งหมด10ดวง ต่อมาก็ นะ ทุกขินทรีย์ทุกขินทรีย์ก็ร่างกายได้รับการกระทบของแข็งหรือบาดแผล อุบัติเหตุอะไรพวกนี้ก็จะทุกข์ขึ้นมาที่กายเลย พอจากนั้นก็จะเคลื่อนไปที่ใจ จะเกิดที่กายก่อนเพราะว่าจิตมันอยู่ที่กาย สิบจิตเนี่ย จากนั้นก็ จะเป็น โทมนินทรีย์โศกเศร้าเสียใจไม่พอใจไม่สบายใจพวกนี้ เกิดขึ้นตรงจากความคิดเกิดจากจิตที่ใจเลย แล้วก็ โสมนินทรีย์ เกิดจากความพอใจสมหวังได้สมหวังสมประโยชน์ด้วยโลภะเนี่ย ก็จะเกิดความสุขขึ้นมาที่ใจเลย หรือความสุขที่ใจเกิดจากกุศลการเจริญฌานเจริญมรรค อะไรต่างๆเนี่ย เมื่อจิตเหล่านี้เกิดขึ้นมาเป็นจิตฝ่ายกุศลเนี่ยก็จะเกิดความสุขขึ้นมา สุขขึ้นมาที่ใจเรียกว่า โสมนินทรีย์ แล้วก็อุเบกินทรีย์ ต่อมาอุเบกินทรีย์ อุเบกินทรีย์เนี่ยคือความรู้สึกที่มันเป็นแล้วนะมันรู้แล้วมันรู้เรื่องแล้วปัญญามันเกิดแล้ว นะมันก็เลย เฉยได้เฉยต่อการจะปรุงแต่ง ถ้าปรุงแต่งเนี่ยมันจะทุกข์กับสุขกับสองอย่าง ถ้าเป็นสิ่งที่ดีมันก็จะสุขที่เป็นกุศล ถ้าสิ่งที่มันไม่ดีมากระทบเนี่ยอย่างพวกอนิถารมณ์ หรืออารมณ์ที่มันไม่ดีเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดการทุกข์ขึ้นมา เป็นโสมนินทรีย์ ถ้าสุขมาก็จะเป็นโสมนินทรีย์อย่างนี้ แต่อุเบกินทรีย์เนี่ย มันเป็นแล้วมันเป็นงานแล้วมันก็เฉยได้ มันก็วางเฉยมัน ไม่ใช่เวลาที่จะทำ ไม่ใช่เวลาที่จะให้ปัญญามันเกิดไม่จะทำอะไรมันก็เฉย แต่ถ้าเวลามันจะทำเป็นหน้าที่เป็นอะไรเกี่ยวข้องก็ทำได้เลย อย่างนี้เรียกว่าอุเบกินทรีย์ก็คือโลภโกรธหลงนั่น คือโลภโกรธนั่นเองโลภมันก็ติดทุรนทุราย โกรธมันก็ ร้อนรนทุรนทุรายไป ที่ทำลายล้างหรือที่จะ เข็ดฆ่าแก้แค้นแก้มือพยาบาทเขาอยู่นั้น เราดูจิตเราตรงนี้คือสองตัวนี้เราเพราะหลงมันเป็นหุ่นอยู่แล้ว ถ้ามันมากมันก็จะทำให้โลภมากถ้ามันหลงมันมากมันจะทำให้โทสะมาก ไปตามเหตุปัจจัยมันอย่างนี้ นะคือญาณของอนัญญาตัญญาสามีสี่ ต่อมาก็เมื่อญาณนี้มันคมชัดขึ้นมันก็จะเป็นญาณสูงขึ้นไปอีก เรียกว่าอัญญินทรีย์ อัญญินทรีย์เนี่ยก็สามารถ นะที่จะ นะตัดหรือทำลายนะหรือประหาร หมู่สมมูลจิตเนี่ย ทั้งหมด11ดวงเลย นะเพราะ อันนี้อนัญญาตัญญาสามีทำลายไปแล้ว5ดวง แล้วที่เหลือทำต่ออีก6นะ6ถึงอรหัตมรรค นะอย่างนี้นะเรียกว่าอัญญินทรีย์ญาณนี้ญาณของปัญญานะ คือมีความคมชัดมี คือว่องไวและคมด้วยนะชัดด้วยตัดขาดเลยอย่างเงี้ยนะ โอ้ส่วนที่มันมีเยื่อมีใยอยู่นะ จากนั้นก็จะพัฒนา ไปถึงอัญญาตาวินทรีย์ ญาณสุดท้ายอาสวัคยญาณ นี่ญาณของพระอรหันต์นะก็จะตัดเกลี้ยงหมดเลยอกุศลทั้งหมด นะที่เป็นมูลจิตทั้งหมด12ดวงขาดหมด ก็จะถึงความเป็นอมตะ นะแล้วก็อินทรีย์ตัวสุดท้ายก็คือตัว อินทรีย์ที่เป็นได้ทั้งรูปทั้งนาม นะที่ว่าชีวิต ตินทรีย์ นะชีวิตตินทรีย์นะ ก็จะเป็นได้ทั้งรูปและนามคือเป็นชีวิตของรูปก็ได้ที่รูปมีชีวิต เกิดจากจิตเนี่ยเข้าไปอนุบาลคุ้มครอง หรือรักษา แล้วก็ชีวิตนามก็ ทำให้จิตและเจตสิกนั้น นะมีชีวิต สืบต่อจนถึงหมดอายุไขของจิตก็จะเกิดการจุติเคลื่อน จิตนี้ออกไปในภพชาติใหม่เป็นอยู่อย่างนี้ถ้าชาตินั้นยังไม่จบสิ้น ถึงพระนิพพานนะ วันนี้ก็เห็นสมควรแก่ธรรม ขอฝากคำว่าศาสดาเอาไว้ตัสสะไมหังภิกขเว อัปมาตาทิกตาโพธิอัปมาตาทิกโตนุตตรักโยคะเขโม ภิกษุทั้งหลายการตรัสรู้เป็นสิ่งที่เราถึงทับแล้วด้วยความไม่ประมาท อนุตตรักโยคะเขมธรรม ก็เป็นสิ่งที่เราถึงทับแล้วด้วยความไม่ประมาท ขอลูกศิษย์ทุกคนลูกๆทุกคนและผู้ที่สนใจและใกล้ในธรรมทุกผู้ทุกคน จงมีแต่ความเจริญเจริญในพระธรรมของพระศาสดาด้วยกันทุกผู้ทุกคนเทอญ สาธุสาธุสาธุ